สวัสดีพี่น้องครับผม พ้อกันอีกแล้ว
สวัสดีเช่นกันครับ
สวัสดีค่ะ
นะ เอา อาจารย์เฮามา เฮาลุ่มตัวเฮาบัดนี้ ลุ่มแม่ครัวตัวเฮาบัด
เพราะผมก็บ่ได้มัด
สะบัดบ๊อบพร้อมเด้
บ่แม่น มันบ่ได้มัด มันเคียงซั่นเด้
เอา เฮาเฮ็ดหยังก่อนนี่ เอา
เอาสิตากปลาแห้งจ้า
โอ้
ไว้ถ้าทอดสู่หมู่เจ้านี่ล่ะกิน
นี่แล้ว นี่แล้ว นี่แล้ว
ตากปลาแห้งเนาะ ตอนนี้เป็นปลาเปียกอยู่เนาะ
แม่น ตอนนี้เป็นปลาเปียกอยู่ค่ะ มันบ่มีแดด มันก็สิเป็นปลาเปียกต่อไป
แดดเดียวติ หลายแดดเด้บัดนี้
เดียว คันแดดมาช่วงบ่ายนี่คราวเดียวแห้งเลยทอด
ปาดโธ่ อันนี้เมนูปลาแดดเดียว
เดียวครับ
แม่นจ้ะ
นี่ละพี่น้อง
ต้องลุ้นกันว่าจะมีแดดหรือเปล่า
พี่เข็มก็จะแล้วย้อนอันนี้แหละนี่ครับนี่
แล้วกินปลาแดกบ่ได้ แล้วต้องกินปลา
ต้องกินแบบนี้ละ
แล้วกินปลาแดกบ่ได้ แล้วต้องกินปลาแดด
ต้องกินปลาแดด
แม่น แดดเดียว
เนี่ยครับ เป็นเด้พี่น้องครับ
อันนี้มันเป็นสูตรลับติ คือใส่ข้าว
แม่นจ้ะ คันใส่ข้าว คันเฮาทอดมันสิหอมเด้
โอ้
เป็นสูตรลับมันนี่ เพราะปกติที่เห็นเขาเจ้าขายในตลาดหรือว่าเขาเจ้าเฮ็ดทั่วไปนี่บ่ใส่เด้
บ่ใส่น้อยจ้ะเนาะ
เพราะว่ามัน <coughs> คันเฮาอั่นไปปิ้งไปหยังจังซี่ มันสิง่ายกว่ากัน แต่อันนี้ถ้าเฮาทอดข้าวมันก็สิพองแม่นบ่ มันก็สิหอม
กระเทียมใส่บ่นี่ครับนี่ บ่ได้ใส่บ่
บ่
โอ้ สูตรของไผของมันเนาะ
แม่น
โอ้ นี่แล้วเฮาบัดนี้พี่น้อง ได้มาแต่ไสบัดนี้ ขอถามแหน่
ปลาพ่อตาลำเพลินเพิ่นไปลงใส่ด่าง
โอ้ โอ้ อยากไปถ่ายเด้
อยู่บ้านยาย
ติ
ยายอยู่แกงบ้านยายจ้ะ
โอ้ย นั่นเนาะ
พ่อตา แม่น
ให้แม่นได้ไปถ่ายเนาะอาจารย์เนาะ คือคักเนาะ
คือเป็นตะม่วน
โอ้ย
ยายอยู่บ้านคั่วไว้ให้ ก็เลยให้เอามาพี้
ครับผม โอ้
นี่ล่ะ ก็สิได้ทอดอันนี้ล่ะสู่กินกับตำบักหุ่งยามมื้อแลง ผู้ใดมาถ่าเฝ้าเอาคลิปน่ะ
เนี่ยครับ
เพราะว่ามีผู้ฝากท้องหลายอยู่เด้
มีผู้ฝากท้อง
ผมล่ะผู้หนึ่ง เอ้ย เขาดีบ้านไหน
นี่แหละครับผู้หนึ่งครับ
นี่
ว่าสิไปกินหยังก่อนยามมื้อเช้า
โอ้ แล้วเลยว่าสิไปกินอันก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บ
ฮอดบ่ได้ใกล้ฮอดก๋วยจั๊บ บ่แล้วครับ ข้ากินนำเพิ่นนั่นนี่แหล้ว แม่ครัวเอาปลาแดกบองมาสู่
แล้วอยู่นี่
แล้วเลย
โอ้ ความหมาย
เบิดเท่านั้น จักหน่อยหัวหน้าใหญ่ก็สิออกมาเด้บัดนี้ เอ้า ใส่ละหม่องตาก เพีย มาพี่น้องเฮา มา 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 อาจารย์เฮา
วันนี้ขั้นตอนการตากเด้บาด
สู่วิธีการขั้นตอนการตากเด้พี่น้องครับ บัดนี้หมู่เฮาเบิ่งนี่ ผมกับอาจารย์โอก็สิบ่ย่างหนีไปไสเด้เนาะอาจารย์เนาะ เฮาก็สินั่งยืนถ่าจนว่าปลาสิแห้งพุ้นนี่เนาะ
แม่น ตายทุกขั้นตอนให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเด้
โอ้ย ก็สิโพดโพด
เป็นขั้นตอนที่สำคัญเด้
เนี่ยครับ สำคัญเด้
ตากบ่ได้องศานี่ โอ้ ปลา
บ่แห้ง
รสชาติบ่ได้เด้ แม่น มันก็สิบ่แห้ง มันต้องตากให้มันได้องศาพร้อม
แม่นจ้ะ
นี่เห็นบ่ การจัดเรียง ตัวน้อยตัวใหญ่ขึ้นก่อน
เนี่ย
เกี่ยวบ่เนี่ย
บ่แล้วเนาะ
บ่เกี่ยวจ้ะ ว่าแต่ทับวางให้มัน
โอ้ยเนาะ เนี่ยครับ
ข้อยก็ละเว้าหลายไปเนาะ
บุ้ย มันบ่แม่นมีไผได้เบิ่งง่ายๆเด้อคลิปนี้ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องครับ บ้าโถ พุ้นน่ะ เอ้ย ลาวเฮ็ดดีตั๊วละเนาะ เฮ็ดดี
แม่น แต่ว่าที่สำคัญคือดีต่อเรา
แม่นครับ
เฮาฝากท้องไว้เด้
นั่นแหละ ผมก็ว่าจั่งซั้นแหละ
เรื่องของเรื่อง
ป้าตาลาวก็คึดฮอดแต่หมอลำเด้ ลาวคึดฮอดแต่หมอลำ ได้ปลามาแล้ว
มันอัน
เอามาให้
ติดโต่งติครับ เฮ้ย จั่งใด
อันดางแม่จ้ะ
โอ้ ดาง
แม่น เพิ่นไปใส่ดาง
ว้า
ลืมถาม ข้าวที่ใส่นี่เป็นข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวเหนียวจ้า ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งสุกเฮานี่ล่ะ
ถามก่อนนะ พี่น้องถามเลย เอาใส่ข้าวหยังครับ ถามครับ
บอก
อยากเห็นนำไหม
บอกสูตรได้บ่ครับ เอียบจั่งใด ใส่จั่ง ใส่หยังแหน่
ใส่ชูรส ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลเฮานี่ล่ะ
โอ้
จ้ะ
หนักเบา หนักเบาขึ้นอยู่กับเรา
ใส่ข้าว
แม่น แม่น
พี่น้องซิมเบิ่งก่อนก็ได้ครับผม
แกะไปนี่
เอาซิมมาแกะแล้ว
โอ้ แกะแล้ว โอ้
บ่แซ่บบ่ตากสู่กินเด้
เนี่ย
เอาแกะซิมอาจารย์ แกะจั่งซี้
แกะ แกะ พ่อแม่ก็อยู่บ้านคือกัน เฮ็ดหยังอันดิบๆ มันนี่แกะ
แกะก่อน
แกะ ทมปิดเลย
มันเป็นสูตรเพิ่น เพิ่นบ่มั่นใจเด้ บ่มั่นใจ
แม่น
พี่น้องเชื่อบ่ครับนี่ ทอดก็ได้ ย่างก็ได้
อบก็ได้
หอมๆ อบก็ได้ บัดทีนี้ตำบักหุ่งขึ้นบัดนี้ โอ้ย
แต่ตัวนี้ใส่ข้าวอะ ตัวนี้ใส่ข้าว ถ้าสิให้แซ่บก็คือทอด
ทอดแซ่บแม่นบ่ครับ มันสิฟูแม่นบ่
ข้าวมันสิพอง
นั่น
ก็จะได้รสชาติกรอบๆ อีกแบบนึงเนาะ
อันนี้เฮาใช้เวลาตากโดนบ่ครับนี่
ถ้าแดดดีนั่นกะครึ่งมื้อก็เก็บได้แล้วจ้ะ
โอ้ เพิ่นว่าปลาแดดเดียว
แม่น แต่ถ้าเป็นอากาศจังซี่ก็ ถ้ามันแดดช่วงบ่ายก็ได้อยู่
ได้อยู่เนาะครับเนาะ จ้ะ มื้อหนึ่งได้อยู่ พี่น้องครับ
แดดคือจั่งมื้อวานช่วง
บ่แน่ครับ มื้อนี้อาจสิมื้อแลง เฮาก็อาจสิได้
ได้กิน ได้กิน ได้กิน
แน่ โอ้ สุดยอดอีหลี นี่แหละบ่ให้ผมมาเฝ้าจั่งใด๋ บ้านใหญ่นี่เห็นบ่ จั่งซี้แหล้ว
สุดแนวเนาะ
แม่น จักหน่อยเห็นว่าอันนั้นอันนี้เด้ เอาซิมเบิ่งมาให้แหน่ เพิ่นว่าเด้ เบิดเท่านั้นแหล้ว
มึงแต่เราบ่เมือบ้านนั่นเป็นหยัง
ก็ดีเด้ บ้านใหญ่นี่ผมยอมรับเลยว่า เขาเอิ้นว่าไงวะ เอื้อเฟื้อไหม เฮ็ดเพื่อทีมงาน
แม่นครับ
เพื่อ
แม่นครับ
มีหยังก็เอิ้นกันกินไหม
นี่แหล้ว
มันดี มันอบอุ่นไหม
เฮ็ดแล้วบ่มีไผกินมันบ่เป็นตาเฮ็ดบ่ครับแม่ครัว
แม่นจ้ะ
บ่มีกำลังใจเด้ ผู้เฮ็ดกับข้าวก็ได้เนาะ
เฮ็ดแล้วคันหมู่กินให้ก็
โอ้
แต่ว่าเอิ้นผมดูอยู่ดอก ผมก็เอาเลยครับ เอาเลย ค่าถ่ายคลิปนะ
ค่าถ่ายคลิป บ่ได้ว่าบ่ได้กิน
เวลาหมด บ่ได้มีเวลากินนะ
โอ้ คิดฮอดพี่เข็มเด้ กับไอ้การชัยเด้บัดนี้ ปานใดสิมาเนาะ เนาะ เทื่อสิมาฮอดหยัง
ปลาแห้งแล้ว
ปลาแห้งแล้ว
ลาวก็สิมากินเด้ ลาวรู้จักความเด้น่ะ
นี่ครับ เอียบไว้จังซี่นี่ แดดดีๆ แม่ครัวว่าประมาณครึ่งมื้อก็เก็บได้แล้วนะครับ เป็นปลาแดดเดียวเก็บไว้แล้ว บัดนี้ก็ไว้ถ้าทอด ทอดบัดนี้ข้าวก็สิฟูเด้บัดนี้
แห้งแฮงก็บ่ดีเด้ มันแข็ง เวลาเราทอด
ทอดนี่ทอดแบบไหม้เลยบ่ครับ เพิ่งเด้
บ่จ้ะ เหลืองๆ นี่ล่ะ
เอาพอเหลืองๆ เนาะ พอดีสุกๆ พอดีกินเนาะ บางคนเพิ่นมักแบบกรอบเด้
แม่น
บางคนเพิ่นมักแบบพอดีสุก
มันสิขม
แต่ว่าเฮาประมาณว่าทอดกรอบนอกนุ่มในแม่นบ่
กรอบ
แม่น เอาอัน มันก็มีความนุ่มทางใน
แม่น
บ่ เดี๋ยวอาจารย์ ผมคือคุ้นๆ คือจั่งบักทุเรียนภูเขาไฟ <laughs> เป็นจั่งใดก็ได้ กรอบนอกนุ่มในแหม
โอ้ ครับ ไอ้หมายถึงว่าคำเว้านี่แม่นบ่
แม่นครับผม
กรอบนอกนุ่มในเด้อ
ยังเวลาไปจอดซื้อบักทุเรียนเนี่ย กรอบนอกนุ่มใน เห็นแต่บักทุเรียนเท่านั้นแหล้วเนาะ
ไอ้ปลาตัวใดมันหนามันก็จะเป็นอยู่ดิ
แม่นเนาะครับเนาะ
อันนี้เพิ่นแหกหลังออกพร้อมเด้ค่ะบ่ให้มันหนาเด้
โอ้ โอ้
แม่น ที่จริงปลาเฮามันสิเป็นตัวกลมจังซี่แม่นบ่
แม่นครับ
ครับ
อันนี้เพิ่นมาแหกหลังออกพร้อม
โอ้
เวลาตากมันจั่งค่อยสิบ่หนาเป็นหม่อง มันจั่งค่อยสิแบบ
แห้งเร็วเนาะ
แห้งไวกว่ากันจังซี่นะจ๊ะ
นั่นน่ะ สูตรก็สิพี่น้องสิเฮ็ด
สูตรนี้มาตั้งแต่พุ้นเด้นี่
เนี่ย
หนองบัวลำภูพุ้นเด้นี่
โอ้
หนองบัวเด้ โอ้
โอ้ ไอ้ที่ว่ามากับผู้ที่มาจ้างหมอลำตะกี้
แม่น
สุดบ่
อันบ่จ้ะ อันนี้ตับ บ้านหนูเขาเจ้าตากขาย
พุ้นนะครับ
อยู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านติดเขื่อนแหมอาจารย์
เขื่อนอุบลรัตน์นะบ่
แม่นจ้ะ แม่น
โอ้ย หลายนั่นแหล้วครับเนี่ย เส้นนะ เส้นอุบลรัตน์
อยู่เขื่อนอุบลรัตน์ อยู่บ้านกัน ตากปลา คั้นปลา คั้นส้มขายน่ะ
หลายคือหยังนี่ ผมเวลาเฮาไปลำเห็นบ่ เฮาข้ามหม่องเขาขาดไปนั่นน่ะ หม่องอันสกายวอล์กที่เขาเจ้าเฮ็ดใหม่น่ะ
แถวบ้าน แม่น สกายวอล์ก
ใช้คำว่าเฮาบ่ได้ไปนำ
บ่ได้ไปนำ <laughs> โอ้ย โอ้ย ตายซื่อๆ บัด
รถเป็นหยังอยู่นำกันสองคนเนาะ
เอา มาหันบ่เอาติ
เอาไหม เอาไหม
โอ้ย
เออ หม่องเฮาไปลำ
หม่องพวกเฮาไปลำ เวลาเฮาข้ามไปหั่นนะ เฮาสิไปหนองบัว นั่นแหละ
เอาหม่องอัน
ปลานี่แนวผมมักคักอันที่ปลาซิวแก้ว
แม่น
แดดเดียวคือกัน
ใสๆ
ตัวใสๆ ห่ายใส่ถุงไว้ ก็สิมีปลาเป็นแว่นแบบนี้ละ ที่เขาเจ้าเฮ็ดเป็นกลมๆ ไหมครับ
กลมๆ เฮ็ด
แล้วใส่ในถุงบัดทีนี้ จ้า ห้อยขึ้นมาคือจั่งผ้าผะเหวดนี่ไหม
นำข้างทาง
ห้อยต้อนแต้นนำข้างทางอะ ขายดีเด้ครับ
โซนไอ้สะพานปลาแม่นบ่
บ่ล่ะจ้ะ
บ่เด้ครับ
เขื่อน
ติดเขื่อนเลย ติดข้างถนนเลยครับ
แม่น
หลายคือหยังนี่ อาจารย์เวลาถ้ามีโอกาสไปลองซื้อไปซิมเบิ่งครับ เขาเจ้าเฮ็ดดีเด้ คนแถวนั้นเขาเจ้าเป็นอาชีพไหม เฮ็ดเป็นอาชีพเลยไหม
เขื่อนอุบลรัตน์เนาะ
แม่นครับ กับข้าวก็แซ่บ อาหารป่า ไข่มดแดง เมี่ยงก็มี
มีเบิดติ
มีเบิดครับอยู่หั่นน่ะ
โอ้ อาหารชั้นสูงเด้
แม่นครับ อาหารชั้นสูง บ่สูงจังได๋เนาะ อยู่ปลายไม้พุ้นเนาะ
โอ้ย แย่อยู่สูงพุ้นน่ะ
มาแล้ว พูด พูด อ้าย มาพี้ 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 แม่นครับ มาพี้ มาพี้ เว้ย ได้ของดีเด้ ของดีพี้ มาเบิ่งของดีพี้
การขั้นตอนถนอมอาหารครับพี่น้อง จาก
ไผสิตื่นสวยคือเจ้าเดี๋ยวนี้
ปลาแดดเดียวเฮ็ดไว้ให้ทีมงานเฮานี่แหละกิน ทีมงาน
มาเว้ย มา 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 เอาละเด้นี่ ไปเด้ เจ้ามาเบิ่ง เบิ่งซอยผมได้เป็นหยังนี่
กินข้าวเช้าแล้วติ
บ่แล้ว <laughs> ถ่าอยู่เนาะ ไผสิไปกล้ากินอยู่นี่ หัวหน้าใหญ่บ่ทันมาอยู่แหม ไปได้อ้ายว่า เว้าสู่ผมฟังดู มันเป็นจั่งใดเบิ่งเนี่ย
ก็ส่ำปลาแดดเดียวน่ะเนาะ
ห่วย มันมีสูตรหลายอันหลายแนวอยู่
แต่ว่าแป๋วเฮ็ดแซ่บ
นั่นแหละ
ปลาส้มแฮงแซ่บมันเฮ็ดน่ะ
เด้ เจ้าฮู้คือฮู้
เอ้า
กินมาเบิดแล้วเนาะ ฝีมือไอ้แป๋วนี่ โอ้ย เบิ่งแต่ละบ่ไปไสนั่นเป็นหยัง
แล้วพ่อเจ้าเฝ้าอยู่นี่คักแน่เนาะ
มากินฝีมือหนูอยู่นี่ล่ะ
พู้นนะครับ โอ้ย
แดดออก
เสียงหยังวะเนี่ย
อึ่งจะได้ไปฮ้อง
อึ่งฮ้องแหม
โอ้ย มายืนเก่งยืนเบ่งคักเนาะ โอ้ย
เอากันใส่เจ้าคือเบ่งคักเบ่งแน่เถอะเจ้าขี้ไป
ตอนออกวะ
ตายตายตาย เอ้า พี่น้องเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ เอาอันสูตรตากปลาแดดเดียวมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับผม เอาจั่งใดพ้อกันคลิปต่อไปครับ อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆ สู่ผู้สู่คนครับ สวัสดีครับ